ล้างปลาอยู่
ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองแบบนี้นะครับ ยกนิ้วให้เลยครับแต่ละคนครับ
สดๆจากป่าเลยค่ะ
ตัวนี้ใหญ่
น้องมิวสิกบอกว่าถึงแล้วว้าว เราจะทำอาหารกันตรงนี้นะครับนะ เดี๋ยวมาเคลียร์พื้นที่กันก่อนครับ ครับคุณแม่กับน้องมิวสิกก็หาเชื้อเพลิงมาก่อไฟกันก่อนนะครับ น้องมิวสิกก็เป็นสาวรุ่นใหม่ที่เขาบอกว่าคล่องแคล่วมาก หาจับตัวได้ยากนะครับ ปกติเด็กวัยรุ่นแบบนี้จะไปอยู่ในเมืองกันหมดแล้วนะ คุณน้ากำลังติดลมหาปลาอยู่ครับ
เอามารวมกันดูเนาะ
ครับ ชื่อเมนูนี้อะไรครับ
มีต้มปลากระบอกไม้ไผ่
ครับ
แล้วก็มีแอบแอบเอ่อผักกูด
ครับ
แล้วก็ผักที่เราเก็บเมื่อกี้ค่ะหอเลื้อยแล้วก็เอ่อใบหญ้าอ่อน
อืม
แล้วก็ที่อร่อยที่สุดเลยก็คือ
ครับ
อ่ามะเขือพวงเดี๋ยวจะปิ้งมะเขือพวง
มะเขือพวง จัดไปครับแต่คุณเอี้ยงบอกว่าขมใช่ไหม
อร่อย ขมขม
แต่ถ้าเผา
ครับ
ขมเป็นยา
แล้วอ่ะมันจะหวาน
อื
<laughs> ขมเป็นยาค่ะ
มครับ อ่ะดุกดิกมา
แต่ก่อนหนูก็ไม่กินนะคะขมขมอ่ะตอนนี้โอ้
เฮ้ยดุกดิกอย่าเย็บ
อร่อยแล้ว
<laughs> มานี่ดุกดิก
ดิกไป
โอ้ผลงานของเราครับไม่ธรรมดาคุณแม่
อ๋อนี่มามาโมจ้า
ปลาตัวอ้วนเลยเนาะ
เยอะนะเนี่ย ว้าว
นะ
สมุนสมุนใจเย็น
สมุนไพรเยอะแยะเลยค่ะ
ครับ
โอ้โทษเดี๋ยวให้แม่บอกอีกทีว่าอะไรคืออะไรเนาะเดี๋ยวไปล้างก่อน
โอ้โห ครับ ตามคุณแม่มาเอาไม้ไผ่ก่อน เพราะว่าเราจะทำหลามกันนะครับ ที่กลางป่ากลางห้วยกันเลย ครับ เอากระบอกไม้ไผ่ก่อนนะแม่เนาะครับ โอ้น้องมิวสิกได้วิชาจากคุณแม่เยอะแยะมากมายเลยครับ ว้าวคล่องแคล่วมากคุณแม่ ครับ
พอละ
อะไรนะน้องหมาอะไรเนี่ย ซนจริงๆแต่ละตัวครับ อืม กลับตามน้องมิวสิกมาล้างเห็ดกันก่อนครับ โอ้ตรงนี้ก็มีน้ำห้วยด้วย
ใช่ค่ะ
ลำธารธรรมชาติ
ที่นี่ก็ น้ำโอ้โหสะอาดมากพี่โอ้ยังมีปลาอยู่นี่
ครับ ครับเฮ้ย
เอ้ยตูน
ไป ไอ้ตุน
ไอ้ตูน
ไอ้ตุนนี่หมาซนมากเลยอ่ะ
ไอ้ตูนนี่ดื้อหน่อยนะ
เออดื้อสุดอะไปไปเลยไปเลยเนี่ยสมุนแต่ละตัวน่ะดุกดิกดุกดิกไป
ไป ไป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  ดูดีก็ไปดูดีก็โซน
เออน่าน่าไปไปอย่า
ดูดีไป <laughs>
อ่ะ
ต้องตี
ก็มาล้างปลาก่อนครับ
ไปไอ้ตูน
ไอ้เด็กๆหายหายไปก่อนไปก่อนไปเล่นฝั่งนู้นก่อนไปไปเล่นกับเป๊ปซี่นู่นหน่อยไป
ปลาจะตกหรือเปล่า
ครับ
เดี๋ยวค่อยล้างทีละตัวนะคะ
ว้าว ครับ โอ้พี่ชอบ
ต้องผ่าท้องก่อน
โซนนี้มากเลยน้องมิวสิก อ๋อพา
โอ้ข้างบนนี่สวยมากพี่
ได้ครับโซนนี้จะมีปลาเราจับไหมเนี่ย
โอ้ปลาใหญ่มากเลยค่ะโซนนี้เพราะไม่ค่อยมีใครไปจับถึงนู่นนะคะ
เหรอ ครับ อืมจ้ะ
ไอตูนล้างปลาอยู่
<laughs> ตุนไปตุน
ไป ไปเดี๋ยวตีนะไม่เชื่อฟังอ่ะ
ตุนไปเลยครับ อ่ะเดี๋ยวให้น้องมิวสิกมาใส่ขี้ปลาก่อนเนาะครับ
เดี๋ยวผ่าท้องก่อน
อ่ะเราน้องๆก็จะซนนิดนึงนะครับ
<laughs>
อืม ใส่ขี้ปานก่อนโห
ไป
ไปเลยไข่ตุ๋นไอหมูตุ๋น
ไป
หมูตุ๋นนี่ดื้อที่สุดในกลุ่มนะครับตัวนี้นะครับ
<laughs>
ไอตัวขาวดำตัวนี้นะ
ไปตูน
อืม ซนจริงๆตัวนี้ครับ
แต่ถ้าเล็กมากก็ไม่ผ่าท้องนะคะ
ครับกินได้ทั้งตัวเลยเนาะ
เพราะว่าใช่ค่ะ
ครับ อืมธรรมชาติรังสรรค์นะครับโอ้โห
เราจะผ่าแค่ตัวใหญ่
ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองแบบนี้นะครับ
ๆใช่ค่ะ
ครับ
หนูว่าอยู่บนดอยก็มีความสุข
ครับ คุณน้ามาแล้วคนนี้
อ๋อ
มือวางอันดับหนึ่งของเราครับมาโชว์ผลงานหน่อย แอบไปหาปลาคนเดียวครับเราก็ไปเก็บของตามรายทาง
แหม มามันยาจริงอ่ะจะจะจะ
ว้าว
เยอะอยู่ค่ะ
โอ้โห นี่
เยอะอยู่
โอ้ตัวนี้ใหญ่
ตัวนี้ถือว่าใหญ่
ว้าว
ใหญ่อยู่
ครับ โอ้ไม่ธรรมดาครับคุณนะ
เก่งมาก
เขาบอกแล้วว่าคนนี้มือวางอันดับหนึ่งครับอ่ะ
น้าเก่งมากเลยค่ะ
ครับ
เห็นหูหนู
โอ้สุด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 
หน่อยหน่อย
ช่วงตอนรอน้องมิวสิกไซขี้ปลามาดูโซนนี้ครับเห็นว่าได้เห็ดเยอะนะ ว้าว
เห็ดอะไรเอ่ยเห็ดฟาน
เห็ดอะไรครับเนี่ย เห็ดฟาน
ซื้อให้แม่ไปตามน้ำพริกว่ะอร่อย
ว้าวอย่าบอกคุณน้าหาเมื่อกี้นี่นะ
ไม่คุณอาหาเห็ดหูหนูนี่
อ๋อคุณน้าได้เห็ดหูหนูโอ้โห
ป๊อดเดี๋ยวซื้อต่อไปทำผัดใส่ไข่นะแม่เนาะ
ครับ
อร่อยมากซื้อหาในป่านะคะนี่
ครับ อ๋อเมื่อกี้นี่คือคุณน้าเมื่อกี้นี่เขาไปหาเห็ดมาก็เลยขอซื้อต่อ
จ้า แล้วคุณพี่ผู้ขี่มอเตอร์ไซค์เมื่อกี้
ครับ
ได้เห็ดฟานมากับเห็ดแดง
ก็คือคุณพี่เมื่อกี้ได้เห็ดฟานแล้วก็เลยขอซื้อต่อนะแต่นี่เห็ดเห็ดอะไรนะเห็ดขอนน้องมิสิกไปเอามาในป่าเมื่อกี้นี้นะครับนะครับ
จ้ะ จ้ะ ว้าโถมีทุกอย่างให้เลือกสรรนะ
มีปลีมีอ่ามะไฟสีแดงมะไฟป่าอะไร แล้วก็ผักต่างๆที่เก็บตามราย
ใช่
มัน 都没。
ทางนะ โอ้ขอบอกว่าอุดมสมบูรณ์จริงๆครับ
แม่นสุดยอด
สุดๆครับยกนิ้วให้เลยครับแต่ละคนครับ
อืม
อาหารมื้อนี้นี่มีคุณค่าแน่นอน
อืม
ครับ ไม้ไผ่หลามกระบอกให้เราละครับ กระบอกนี้ใช้ได้นะแม่เนาะ
ใช่เลย
ครับ เป็นไงบ้างเราสมุน สนมากนะ
ว้าว ได้เห็ดเยอะมาก
สิมีอะไรเพิ่มมาเนี่ยเห็ดหูหนู
ครับ
เห็ด
กับเห็ดฟาน
ครับ
อ๋อนี่เห็ดฟาง
เห็ดฟาน
เห็ดฟานครับ
อ๋อเห็ดเห็ดฟาน
จ้า
ใช่ เยอะมากวัตถุดิบเราวันนี้ครับน้องมิสิก
โอ้แต่อันนี้อร่อย
ครับ
อร่อยเอาหมก
เห็ดอันนี้อร่อย
เดี๋ยวเราจะมากินด้วยกันเนาะ
ต้มตำน้ำพริก
ค่ะ
ครับ
คุณแม่นะคะเก่งมากไปหาไม้ไผ่มานะคะ โอ้
กระบอกตะกี้ใส่น้ำ
อ๋อครับ อันนี้คือเอาหลามเนาะ
เจ้า
โอ้สวยๆเลยคุณแม่
เจ้า
ครับ ที่วางหลามเราครับ
ไม่อิ่มแน่มันสุกช้า
โอ้โห
อืม
นี่
อืม
อ่าสำเร็จครับ แข็งแรง
อืม
ครับ
ไอ้ก็กินได้แหละ
แม่เอานี้ต้มมาม่าได้ไหมคะ
ได้ได้
ส่งต้มมาม่ามา
น้องมิวสิกจะทำการผสมอาหารแล้วนะครับ
ผสมอาหารแล้วค่ะผสมปลา
ครับ ครับ
ใส่พริกใส่ กระเทียม
ครับ
ใส่เกลือใส่อายิโนโมโตะ
ครับ ปรุงรสให้เข้ากันนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้เยอะเหมือนกันเนาะปลาบูที่นี่ตัวใหญ่มาก
เยอะเลยเนี่ย
เท่ามือเลยนะนี่มิสิกตัวนี้ใหญ่นี่
หนูว่าใหญ่อยู่นะคะแต่
เข้านิ้วเลยอ่ะ
<laughs> นิ้วยาวกว่านิ้วอีกนะ
มีเยอะ เยอะกว่านี้ก็เยอะใหญ่ตัวนี้ใหญ่กว่านี้ก็มี
เออ
แม่
ค่ะพี่
ครับ
เราเคยไปแต่ตัวเล็กๆอ่ะ
ตอนแรกจะหาต่อแล้ว แต่พอดีดูวัตถุดิบแล้วเยอะมากก็เลยพอแล้วนะครับนะ
เยอะแล้ว
เห็นวิธีการหาก็แปลกตาแล้วนะครับ
ได้ได้เยอะมาก
ใส่พริกแห้งแบบนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ มันสด
อาหารอะ ใส่ผักชีฝรั่งเข้าไปนะคะ เก็บสดๆจากป่าเลยค่ะ
หนูว่าอยู่บนดอยนี่ไม่อดตายนะคะพี่
ใช่ไม่มีสักบาทก็กินได้นะ ต่อไปใส่ต้นหอมนะคะ หมกอันนี้จะเอาหมกในหลามเนาะ
ต้มเลยเออใช่ค่ะ
แกงปลาในกระบอกไม้ไผ่เลยเนาะ
ใช่ค่ะ
บางที่ไม่เอาขี้ออกนะเนาะกินสดๆเลย
จริงเหรอคะ
กินรวมกันเลยเขาว่าอร่อยดีว่ะ
โอ้
หวานๆขมๆเนาะ
ใช่ขมๆแต่หนูไม่ค่อยชอบขมๆหนูก็เอ่อตัวใหญ่ค่ะก็เอาขี้ออกแต่ตัวเล็กไม่ไม่ค่ะ
จ้ะ ใส่ตะไคร้เข้าไปนะคะ
เอาไปแกงต้มแบบเปรี้ยวๆกินนะคะ ใส่มะเขือเทศ
ไหนก่อน
แม่ไปทำกระบอกไม้ไผ่อันใหม่มานะเมื่อกี้บอกว่าไม่สวย
ตะกี้ตั้มน้ำนะกะ
อ๋อ
เฮ้อเฮ้อเฮ้อนี่เลย
ปะไง
จ้า
ไม่ต้องตามแล้วเนาะ
จ้ะ
แต่ก็ใส่หน่อยๆก็พอ
อืมกินอะไรด้วย
โอ
เขาก็เป็นเป็นสมุนไพรหมดเลย
้ อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้ใบก็เชี่ยวแล้วส้มๆอ่ะ
โอเชลเลย
อ๋อมาใส่แกงปลากะคะ
อันนี้อันนี้ส้มๆค่ะ
อ๋อไม่เคยกิน
โอ้อร่อยมากพี่อันนี้ใส่เนี่ยอร่อยมาก
โมซูโบแล
โอเชลเลยอร่อยเลย
ว้าวเดี๋ยวเราปรุงในกระบอก
อื ม หลากหลายมากว่าจะไม่ว่าจะกินน้อยๆแล้วนะเลยเจ๊ <laughs> ต้อง
<laughs> ทุกวันเลยอ่ะ
กินน้อยๆทุกวัน
<laughs>
<laughs> จัดไปค่ะคุณแม่
กินสดได้ไหมคะใบนี้
เออแม่แม่ก็เอาไปจิ้มน้ำพริกอยู่นะคะ
อ๋อ
โอเชลเลย
โอแช่วแหล
อ๋อบ้านพี่มีไหมคะ
ไม่มีค่ะ
อ๋อเหรอคะ
แกงใส่ปลาส้มๆเหรอพี่เบียร์
อ๋อ
โอ้ผักแปลกๆเยอะเลยค่ะ
สะเดชโล
ครับ
ทริปนี้ประทับใจเนาะ
ครับ คุ้มค่ามากครับที่ได้มาเยือนแล้วก็ได้
ใช่
กินผักท้องถิ่น ที่ไม่ค่อยได้เห็นนะ แล้วก็ชื่อเรียกแปลกมาก
แต่พี่เล็กจื้อใช่ไหม
ครับ หลากหลายมากเลย ไม่น่าเชื่อว่าจะหามาได้ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากป่าแล้วนะเห็นไหม
ใช่
มีเฉพาะเห็ดฟานเฉยๆที่เราไปอุดหนุนคุณน้ำเมื่อกี้นี่นะครับนะ
ค่ะ
ครับ นอกนั้นโอ้โห จากธรรมชาติล้วนๆครับ
ใช่แล้ว
หนูเล่ไผ่เอ๋
อืมเอาดิ
อืม
โอ้โหใส่ไปเลยจ้ะ
อายิโนโมโตะเลยจ้ะ
<laughs>
<laughs> เราจะได้อายิโนโมโตะกัน
เพิ่มความอร่อยด้วยพริกป่น
เพิ่มความอร่อยกลมกล่อมหอมหอม
หิวแล้วนี่ เนาะ
อือหือสุดยอด
อืม เรียบร้อย
คลุกเคล้าให้เข้ากันนิดนึงนะคะ รอบที่แล้วที่เราเจอกันนี่ได้ปลานิดเดียวนะพี่เนาะแต่ก็รอบนั้นอะอร่อยมากก็คือกับข้าวอร่อยมากแต่รอบนี้นี่โอ้โหได้สมใจแล้ว
จ้า อันนี้อลังการนะมีทั้งเห็ด
ช่วงนี้ฤดูฝนนี่โอ้ช่วงฤดูฝนนี่มีอะไรให้หากินเยอะแยะเลยพี่
จ้ะแต่ฤดูแล้งนี่ยากหน่อยเนาะ
ใช่ค่ะฤดูแล้งนี่ยากหน่อยถ้าใครไม่มีกะเก็บน้ำไว้ก็ลำบาก
จ้ะ
อือหือตัวนี้ใหญ่
ใช่
<laughs> มีกุ้งเก็บยังอ่ะนะคะ
ยังค่ะ
หอมอ่ะ
แค่นี้ก็อร่อยกินแบบนี้เลยไหม
อืม
Beerทริป
ให้สุกก่อนใจเย็น
<laughs>
แต่หอมมากเลย
เรียบร้อยแล้วจ้า
ครับอืมครับอ๋อคุณเอี้ยงลามาม่าเลยใช่ไหม
คุณน้าไม่กินปลา
ครับ
เราต้องทำมาม่าไว้ให้
ได้เลยอื
มือหาปลาของเรา
ม ครับ
เก่งมาก
ไปแล้วครับ
จะได้หมด
มาม่า
แม่จะทำเมนูอะไรคะ
โม
จ้ะ
เนี่ยโม
หมกผัก
โมผัก
จ้ะมีผักอะไรบ้างแม่
ผักผักกูได้แหละ
เจ้า ตาแล
โหเลย
โหลือ
ยะมุนอ
ยำมุนเนาะโอ้โหผักในป่าเลยนะ
เจ้าพันปาตะกี้เกมากาตัง
หมกตองใส่พริกใส่กระเทียมนะคะใส่เกลือเนาะแม่เนาะ
เจ้า เจ้า
โอ้ไม่เคยกินนะเมนูนี้
นี่อร่อยนะเดี๋ยวกินพอนะ
เจ้า <laughs> อร่อยนะเดี๋ยวพอเนอร์นะ
เดี๋ยวกินพอ
ใส่ผงชูรสเข้าไปใส่เกลือหรือใส่เกลือค่ะ
ใส่เกลือใส่เกลือ
ตบท้ายด้วยพริกป่นนะคะโอ้แค่นี้ก็อร่อยแล้วแม่
อืมอร่อยแล้วเดี๋ยว้
โอ
สุกแล้วรอพอนะ
จ้ะ สุกแล้วรอดูนะคะ
เจ้า
ครูเอ็มบอกว่าจะเอาเห็ดหูหนูใส่มาม่าครับจัดไป
อร่อยแน่นอน
หลามมาม่าของเรานะแล้วก็หลามปลาใส่พืชผักต่างๆ
มิวสิไม่เคยกินเห็ดหูหนูผัดไข่ด้วย เดี๋ยวพี่ทำให้กิน
โอ้
ครับเห็ดหูหนูผัดใส่ไข่อร่อยนะ
เห็ดต้มใส่
มาม่า
มาม่าแล้วน้ำตาไหลเลยค่ะ <laughs> อร่อยแน่เลย
ครับ เดี๋ยวเราสุกกินด้วยกันเนาะ
จ้ะ
ครับเมนูแบบบ้านๆเลยนะลูกทุ่งลูกทุ่งในวันนี้ครับ อาหารป่าของจริงครับแล้วก็น้องหมาแสนสนของเราครับสนเกินเนี่ย
ไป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  เป็นปากนะ
<laughs> สนเกินอ่ะ
ใส่อาหารค่ะพี่
อ๋อภาชนะใส่อาหาร
ใช่ค่ะ
จ้ะ DIY จากไม้ไผ่นะครับ
ใส่ตรงนี้หอม
ครับ
โม เนี่ยโม นะคะ
จ้ะผักอะไรบ้างแม่
คุณแม่เติมเลยครับ
จะเติมหอมชู
หอมชู
จ้ะ
ครับ
เรียบร้อยเนาะรอสุกอย่างเดียว
อืม อืม
แม่หมกแล้วนะคะหมกผักในป่าเลย
อืมโมป่าละ
หมกกระทานร้อนๆเลยเนาะ อือหือ เรียบร้อยนะแม่เนาะรอสุกอย่างเดียว
อืมเรียบร้อยแล้วอืม
ดี ไอ วาย จากสาวมิวสิกโอ้โหสวยงามมากครับ
เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวใส่ปลาแล้วก็ใส่ มาม่า
จ้าฝีมือไม่ธรรมดานะน้องมิวสิกอ่ะ ครับ
<laughs> สวยไหมคะ
สวยสวยเลยแหละ
<laughs>
แจ๋วครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ รอหมก รอหลามสุกครับ
ใช่ เดี๋ยวแป๊บนึงก็สุกละ
โอ้คุณแม่เอาไปตองมาเพิ่มนะครับ
โอ้ เนี่ยเข้า
<laughs> ครับเริ่มหิวแล้วตอนนี้ ครับ
อ๋อ
ข้างกลาง
ก็เดี๋ยวก็พูดเดี๋ยวมาคืออ่ะ
ค่ะ แม่เนาะ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
มิวสิกคล่องแคล่วมากอะ <laughs> สวยอะสวยนะเนี่ย
โอ
แต่ต้องรอเห็ดนี่คะ
้ เห็ดรอเห็ดแป๊บนึงเนาะ มาม่าเราเกือบได้แล้วค่ะ
ค่ะ
มะเขือพวงของเราเอามาหมก เอามากินเล่นนะน้อง
ใช่ค่ะ
ว้าว
ชอบ ชอบกินมากเลยค่ะพี่
จ้ะ หมกทานอันนี้เลยนะคะ มาม่าของเราได้แล้ว
ว่านี่ก่อนเนี่ย
ไว้หั่นก่อนค่ะ น้องหมาเรายุ่งหน่อย
อืม
<laughs>
คุณเด็กที่บ้าน ให้หลังอะไรมั้งที่บ้านบ้าอุ้มไปทำ
ตัวยุ่งทั้งหลายหลับแล้ว หลับไปนานๆนะเวลาเรากินข้าวนี่มากวนแน่ <laughs> ได้เวลาแล้ว ถือนี่ให้
พอเนาะ
เจ้า ว้าว อดตก เอานั่นช่วยหน่อยไหม ปลาบูอร่อยนะก้างบ่ค่อยมีเนาะ
โอ้ย เจ้ากำกันนี่
บางตีก็มีก็ปลาขาวบ่ค่อยลำอันนี้ปลาบูเยอะ
อ๋อ อ๋ออ๋อปลาบู ปลาบูกะกุ้ง
กุ้งมีกี่ตัวเนาะ
อ่ะโทษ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 เยอะหรืออ่ะโทษโทษเยอะละ
โอ้โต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  จ้าพอดีแม่
อ่าอ่ะ
โอ้กินด้วยกันเจ้าเดี๋ยวมาม่ามาเทฝั่งนู้นนะน่าจะกลายเป็นมาม่าแห้งแล้วแม่
ฮัลโหล
มาม่าใส่เห็ดหูหนู ว้าวน่ากิน อือหือเดี๋ยวใส่เครื่องปรุงทีหลัง หมกผักของเราผักหมกผักปลานะแม่เนาะ
เจ้า
โอ้โห
เออ
น่ากินมาก พร้อมแล้วเตรียมกับข้าวให้สอง หนึ่งหนุ่มหนึ่งสาว
ครับโอ้โหคุณน้าขยันหาปลามากนับถือจริง
ค่ะ
อ๋อ
ได้ปลาเยอะกุ้งก็เยอะนะครับ
ค่ะ
ครับตอนนี้มากินข้าวก่อนเนาะ
คุณน้ากินข้าวค่ะล้างมือก่อนนะ
พอจะลองมันนะ
เปิดเลยค่ะ
โอ้เขาอบแล้วนะ
โอ้ แทนแทนแทน
ยุงเออยุงแมลงวันวะ
เออไล่มาแล้ว
แทนแทนแทน
แทนแทนแทนโอ้โห
โอ้โห
สวยงามมาก โอ้โห สุดยอดบรรยากาศครับโอ้ย
มาม่ายังศีล
โอ้แต่มาม่าน่ากินมากเลยอ่ะ
มาม่าน่ากิน
ค่ะ
ครับ
มาม่านี่อยู่บ้านไม่ใช่กินนะพี่อยู่อยู่ในป่านี่กินมาม่าอร่อยมากนะคะ
ครับ ครับ
แต่บางอย่างไม้เลยหรอบ่
แม่ครับ เตรียมอุปกรณ์นะครับ
เย็นหมดแล้ว
โอ้ อาหารเหลาในยามกลางวันนี้เลยนะครับพร้อมกับธรรมชาติสวยๆนะครับ คุณแม่น้องมิวสิกคุณน้าหาปลาเก่งมากทำอาหารก็เก่ง ภาชนะจากไม้ไผ่ ดี ไอ วาย สุดๆเลยนะครับนะครับไม่ธรรมดาจริงๆมื้อนี้
เดี๋ยวพี่ต้องลองชิมที่ผักที่ยังไม่เคย กินค่ะ
ได้เลยครับ โหคุณน้าก็ขยันจริงๆนะ อุปกรณ์นะครับ อื้อหือ
ดึกก็ผ่านอ่ะโอ้โหปลาก็น่า
อืม
โอ้โห
กิน แต่เดี๋ยวพวกเราชิมจิ้มเหรอ
<laughs>
ได้ลอง
ใส่เกลือนิดนึง
อ๋อพี่ชิมก่อนเลยค่ะ
อ๋อได้ได้ได้ครับ
ค่ะ
โอเค
ขออนุญาตชิม อื้อหือ ขอชิมน้ำแป๊บนึงนะครับนะครับ
ค่ะ
นี่คือหลามปลา สูตรคุณแม่เลยครับ
ข้าวหลามเลย เออไม่ใช่ข้าวหลาม
โอ้ <laughs> ไม่ใช่หลาม
กระบอกไม้ไผ่
กระบอกไม้ไผ่ หอมมากเลยอ่ะ
มันไม่ได้เลย
หอมหอม
ฮะ
นี่ แล้วกุ้งปลาครับกุ้งปลาที่เราหามาได้นะคุณน้าหามาได้ครับโอ้โหอร่อยมาก
พูดอะไรอ่ะสงสัยเบอร์หิว
พี่เบียร์ต้องกินปลาลายๆปลาบู
เออ
มุตุหายคนจะเลย
อื้อหือ
แต่ว่าจะยังไง
อะไรกันนี่แหละ
คุณแม่มิวสิกอะไรครับอันนี้คือ
ได้แล้วก็จะทำอะไร
เมนูอะไรครับน้องมิวสิกครับ
อันนี้แอบ
โม
มกพัก
หมกผัก
โมพะ
หมกผักที่ชื่อแปลกๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เป็นผักของชาวอาข่านะโอ้โห
ผักรวมเลยค่ะเนี่ยมี
มีสามอย่าง
มีผักกูด
ครับ
มีหอเลื้อ
ห่อเลย
แล้วมันเนาะ
หอเลื้ออันนี้หอเลื้อแล้วก็มีหญ้าอ่อน
อ๋อห่อเลย ครับมีหญ้าอ่อนด้วย
ใบหญ้าอ่อน
ใบหญ้าอ่อน
โอ้แปลกครับ
ใบหญ้าอ่อนนี่กินได้ค่ะ
กินครับกิน นี่คือ signature highlight ในวันนี้ครับกินครับ อืม
เสียง
กรุบๆเลย
อืม ก็มีความเป็นสมุนไพรมากเลยอ่ะ
อืม ใช่เป็นสมุนไพร
อร่อยอร่อยครับ
มาคุณน้าคะมาเลยค่ะ
มาน้ำมาแล้วครับมาแล้ว
นั่งตรงข้างมิวสิก
มาครับ
แล้วย่อยแล้วย่อย
โน้จิตที่มันจะได้ค่ะเสียง
แม่นั่งได้ค่ะไม่เป็นไร
นั่งเลยนั่งนะครับ
ไอ้มันบ้าจาน
เออมาม่าแล้วเหรอแล้วอ่ะก็นี่แม่
แล้วที่สำคัญนะมาม่าใส่เห็ดหูหนูครับ
เห็นของหนูก็หาตามป่านี่แหละค่ะ
ใช่เห็ดหูหนูได้จากตามป่านะครับ ว้าวว้าว
แล้วคุณกูจ๋า โอ้ยเพื่อนดิ
น้ำพริกตาแดงกับ ผักก็ได้นะ
ถ้าพวกแบบไม่ใช่ตะแดงกับเพื่อน
ทำไมกินมื้อนี้มันอร่อยจริงเลยอ่ะคุณแม่
อ๋อนี่ปลาบู
อืม ปลาบูลายๆเลยนะ
อืมอร่อย
อร่อยจริงครับ
กินได้ทั้งก้าง
ครับ
ไอ้ที่ตะก็ยังมันเนาะ
อร่อยแล้วพี่เนาะ
เดี๋ยวหลังกล้องนี้กินกันเรื่อยๆนะครับนะคุณเองเนาะ
จ้า
ต้องขอขอบคุณคุณน้าคุณแม่น้องมิวสิกนะครับนะที่พามาหาปลาแล้วก็มาทำอาหารกับบรรยากาศสวนในวันนี้นะครับนะ
ขอบคุณค่ะคุณน้า ค่ะ
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องมิวสิกด้วยนะครับนะ
จ้ะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย
ค่ะ
สาวยูทูบเบอร์คนใหม่อบูซูลูนะครับนะ หรือใครที่อยากจะติดตามเพจก็มีเพจอบูซูลูคอฟฟี่และอีกเพจนึงคือ
ค่ะมีเกษตรอินทรีย์ขุนสรวยน้ำใสค่ะ
ครับ น้องก็จะอัปเดตวิถีชีวิตแล้วก็สวนไม่ว่าจะเป็นปลาหมูป่าหรือว่าพืชผักต่างๆเนาะทุกอย่างครบวงจรเลย
ครบ เยอะกว่านี้อีกก็มีนะ
ใช่
ขายกาแฟขายชาอีกโอ้
ครับโอ้โหเยอะๆมากมายเนาะ
พ่อพูดว่าจะเอาแพะมาเลี้ยงอีก
โอ้โห
โอ้
สุดๆเลยแล้วก็หมูป่าออกลูกแล้ว
ต้องครบวงจรค่ะ
<laughs> หมูป่าก็ออกลูกแล้วใช่ไหม
ครบวงจร
บอกรู้แล้วค่ะเดี๋ยวพาไปชม
เออ ครับก็สามารถเข้าไปชมใน
<laughs>
YouTube ของน้องมิวสิกได้นะครับนะก็จะอัปเดตวิถีชีวิตไปเรื่อยๆเนาะยังไงก็ขอขอบคุณมากครับกำลังฮือมา
ค่ะ ค่ะขอบคุณ
กำลังคือมา
ครับกำลังฮือมาครับผม
คลิปนี้สนุกมากเลยค่ะ <laughs>
ครับกินด้วยกัน
ค่ะ
โอ้
สำคัญที่สุดคือกับข้าวอร่อย
โยคือโยคือ โยคือโยคือ กินปูปูปูกับปลากุ้งมีหมดเลย
<laughs> อ่ะฉันพี่ก็จะ是那个可以。
อืมอืม โยคือ
ก็ยัง
อืม
อืม อืม
น้ำไม่ถึงว่าไหน
กินกุ้งก่อนครับ
โอ้สีส้มๆเลยเนาะ หวานหวาน
หวานมากเลยครับ
ให้มิวสิกอ้อนคนดูหน่อย ฝากอะไรบ้างคะ
<laughs> ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องมิวสิกด้วยนะคะ น้องก็เพิ่งทำช่อง YouTube ค่ะ แล้วก็อ่า อนาคตก็พยายามถ่ายทอดให้ดีที่สุดค่ะ แล้วก็ถ่ายทอดความรู้ทุกๆอย่างเลยค่ะ ที่ที่ที่บ้านมิวสิกทำนะคะ ทั้งสวนเกษตรอินทรีย์ขุนสวนน้ำใสที่ทำพยายามจะทำให้ครบวงจรมีทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครสนใจก็ขึ้นมาเที่ยวได้นะคะ ถ้าช่วงที่ไม่มีโควิดแล้วอะค่ะ ก็ขึ้นมาพักผ่อนก็ได้นะคะ แต่ช่วงนี้นะคะก็ ดันให้หนูได้ครบยอดด้วยนะคะทุกพี่ๆทุกคนเลยค่ะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้น้อง ให้น้องมิวสิกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอ
คร้ับ
สำเร็จแน่นอนเนาะ
สำเร็จแน่นอนครับคนนี้
ค่ะ
เขามีของดีครับครับสำเร็จแน่นอน
ค่ะ ไปละค่ะ
อ่ะทิ้งท้ายไปกับครูเองครับมายังไม่ได้เข้ากล้องเลยกินกิน
กินนะที่ถ่ายให้นี่คือตัวเองกินนะคะ
ครับอืม
ปลาผักกูด
อืม ครับ
ยำหมกอร่อยมาก
ครับ
อืม
อืม
เยอะคือ
อยู่คือเลยนะ
คือ กินกับแม่ว่าน้ำพริกตาแดงเจ้านี้อร่อย
ครับ
กุ้งกุ้งกุ้งเดี๋ยว
ไหนกุ้งไหนหมดแล้วมั้ง เมื่อกี้เจอ
รอบนี้ไม่ค่อยมีกุ้งเท่าไหร่
Beerทริป ครับ
อืม
ค่ะพี่
จะเจออยู่นะ
เมื่อกี้ Beerทริปกินหมดละ <laughs> หลังกล้องอ่านี่ไงเจออยู่อยู่โอ้โหเจอตัวใหญ่เลยมาที่หลังดังกว่าครับ
นั่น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 อ๋อเย่อ๋อให้
อืม
อืม
อ๋อ
ก็คือเมีย
ครับเราน้องๆรอก่อนนะเห็นไหม
อืม
นอนหลับปุ๋ยเลย
อร่อย
ครับ อืม
กระบูไม่มีก้าง
ครับปลาบูดอยนะ
อืมอืม
ครับ
อร่อย
โอ้มื้อนี้มีคุณค่ามากเลยครับ
มะเขือพวง
เนี่ยเพิ่งเก็บมาสดๆอ่ะ
หมก
หวานมาก
อ๋อ
ทาน
อ่ะพี่ลองชิมดู
กินยังไงเนาะ
ครับ
แกะแกะอันนี้ค่ะถ้าเราเอาไปอย่างนี้ต้องแกะค่ะ
บีบีบี
ต้องแกะเปลือกออกก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่ถ้าเราเอาไปทอดนี่ไม่ต้องแกะเรากินได้เลยค่ะ
อาจิพะเหลือเถอะ
อ๋อแกะเปลือกแล้วก็กินได้เลย
มาเยอะๆอ่ะ
น้องมิสิว่าชอบกินมาก
อืมอร่อย
กินกันน้ำพริก
อ๋อ ยังไงเอาเปลือกออกแบบนี้นะครับนะ
ค่ะ
เวลามันดิบมันขมนะ ดูสมาร์ทเออ
หวานนี่
อืมหวานอ่ะ
เออหวานไม่ขมอ่ะ
หวานน้องมิสิ ไม่ขม
ท่าน
ไม่ขมพี่พี่ต้องลอง
ผมยังเลยติดใจไม่ขมไม่ขม
ความร้อนเปลี่ยนรสชาตินะ
ครับ
มะเขือพวงหมก
อู้เจ๋ว
ค่ะ เธอขอบคุณคุณแม่นะคะ
ครับ ขอบคุณคุณแม่มากคุณ
มาที่อันนี้แม่แม่ค่ะ
น้องมิวสิกนะครับพร้อมไหมครับครับ
ดับไฟเรียบร้อย
ครับโอ้ สนุกสนานครับวันนี้ครับไปเป๊ปซี่แล้ว
ค่ะ
ดุกดิกเป๊ปซี่ หมูตุ๋น
อิ่ม
อิ่มมาก
แล้วก็
อร่อย มีความสุข
ค่ะ
นี่แหละค่ะชีวิตที่หนูต้องการ
<laughs>
แค่นี้แหละ
ไป ต้นมะไฟต้นนี้สวยมาก
ใส่ผงชูรสใส่พริกป่นนี่ลองยำทำโอ้ยน้ำปลาพี่โอ้อร่อยมากเดี๋ยวลองยำ
สวยเนาะ
สวยค่ะชอบ มันธรรมชาติอะ ฉันดิ ใช่เปล่า
ขอบคุณที่ติดตามรับชมช่อง Beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเรา และเราจะกลับมาเยือนอีกครั้งหนึ่งที่ขุนสรวยแห่งนี้ครับ